สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกฝรั่งมาแนะนำค่ะ วันนี้ใช้ ribbon เบอร์สองนะคะ จำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวใช้อยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะคะ วันนี้นะคะใช้สีขาวสองเส้นนะคะ สีเขียวสองเส้นนะคะ จากปลาย ribbon นะคะ วัดมาประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็พับที่กึ่งกลางค่ะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อไปเป็นเส้นสีเขียวนะคะ สลับกันนะคะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นสีขาวค่ะ คล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่นะคะ สอดลงมานะคะ ในเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดมาจากทางซ้ายนะคะ แล้วก็ดึงเส้นที่สี่กว้างๆนะคะ รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามนะคะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นทำการล็อกฐานนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญลงไปค่ะ เส้นสั้นนะคะ ด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่าง เส้นสั้นนะคะ จากขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบน เส้นสั้นนะคะ จากซ้ายนะคะ พับมาขวา พับมาขวามือนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะ ในช่องสีขาวนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านแล้วนะคะ เส้นสั้นนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากขวามือนะคะ พับไปซ้ายมือ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบน เส้นสั้นนะคะ จากซ้ายนะคะ พับไปขวาค่ะ สอดลงไปนะคะ เก็บที่เส้นสุดท้ายค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ เส้นสีเขียวค่ะ จับ ribbon นะคะ บิดมาทางขวามือ จับปลาย ribbon พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลาย ribbon นะคะ สอดลงไปที่ฐานสีเขียวค่ะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปกล้วยค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีขาวนะคะ จับ ribbon มาทางขวามือ จับปลาย ribbon พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานของ เส้นสีขาวนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีเขียวนะคะ พับ ribbon ไปทางขวามือ พับ ribbon นะคะ พับ ribbon ลงมาด้านล่าง จับปลาย ribbon สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นสีขาวเส้นสุดท้ายนะคะ พับ ribbon นะคะ มาทางขวามือ จับปลาย ribbon พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีเขียวนะคะ จับ ribbon นะคะ จับ ribbon นะคะ พับมาทางขวามือ จับปลาย ribbon พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะ เราเป็นฐานสีเขียวนะคะ เราสอดลงไปที่ฐานเส้นสีขาวค่ะ ปลายกระ ปลาย ribbon ก็ดึงมานิดหน่อยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีขาวนะคะ จับ ribbon จับ ribbon มาทางขวามือ จับปลาย ribbon พับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ เมื่อกี้เราสอดลงไปตรงฐานสีเขียวนะคะ อันนี้เราก็สอดด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีเขียวนะคะ จับ ribbon มาทางขวามือ จับปลาย ribbon พับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปนะคะ ที่ฐานเส้นสีขาวนี่นะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับ ribbon มาทางขวามือ จับปลาย ribbon พับกลับลงมาด้านล่าง เราสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะของกลวยแรกที่เราทำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆดึงนะคะ ให้กระชับนะ นี่นะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกฝรั่งของแม่เหมียว ต่อไปเป็นการสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ เส้นข้างบนนะคะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็กดที่มุมเลยนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นสีขาวนะคะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ กดทุกมุมเลยนะ เส้นต่อไปนะคะ สอดลงมาด้านล่างนะคะ กดลงมาทุกมุมเลยค่ะ เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายค่ะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ กดทุกมุมเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นที่เหลือออกทิ้งเลยนะคะ อันนี้คือแม่เหมียวใช้ความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆอาจจะแค่ ยี่สิบแปด ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ดอกฝรั่งของแม่เหมียวนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เหมียวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ